ริกแห้งตำไม่ได้มี ปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจาก พริกแห้งกะทิ แกงมัสมั่นไก่ค่ะเพื่อนๆมัสมั่นไก่ กินกับข้าวสวยร้อนๆกรอบๆอร่อยกินกับส้มตำสุดยอดเลยค่ะจะบอกให้ ยังมีกับข้าวของเราอีกอย่างหนึ่งคือ กรอบๆอร่อยกินกับส้มตำสุดยอดเลยค่ะจะบอกให้ ยังมีกับข้าวของเราอีกอย่างหนึ่งคือมะเขือเทศมะละกอ ผงปรุงรสแล้วก็หาน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะค่ะ เมนูส้มตำของเราบอกเลยว่า วันนี้ ไม่ผิดหวังเลยค่ะมีผักต่างๆให้แก้มด้วยนะคะข้าว มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยค่ะหลากหลายให้เรา ได้รับประทานกันนะคะเพื่อนๆไม่คลุกด้วยเครื่องแล้วนำมา ทอดไม่ว่าจะเป็นส้มตำผัดเต้าหู้ถั่วงอกมัสมั่นพริกแห้งตำไม่ได้มี ปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจาก พริกแห้งกะทิ หรือจะกินกับ จิ้มกับขนมปังก็อร่อยนะคะสำหรับมัสมั่นไก่ของเรา เข้มข้นน่ากินมากๆพริกแห้งตำไม่ได้มี ปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจาก พริกแห้งกะทิ มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยค่ะหลากหลายให้เรา ได้รับประทานกันนะคะเพื่อนๆไม่มีผักหลากหลายอย่างให้เลือกแก้มด้วยนี่เลยค่ะ หนังปลาทอดของเราหนังปลาตากแห้ง วันนี้มีเมนูส้มตำค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ส้มตำกรุณาตำเองนะคะใช้มีผักหลากหลายอย่างให้เลือกแก้มด้วยนี่เลยค่ะ หนังปลาทอดของเราหนังปลาตากแห้งพริกแห้งตำไม่ได้มี ปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจาก พริกแห้งกะทิหรือจะเป็นหนังปลาทอดกับกรอบ กินแก้มกับส้มตำ หรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆมีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยค่ะหลากหลายให้เรา ได้รับประทานกันนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นส้มตำผัดเต้าหู้ถั่วงอกมัสมั่น มีทั้งถั่วงอก เม็ดกระถิน กะ วันนี้มีเมนูส้มตำค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ส้มตำกรุณาตำเองนะคะ ใช้พริกแห้งตำ ไม่ได้มีปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจากพริกแห้งกะทิแห้งตำ ไม่ได้มีปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจากพริกแห้งกะทิ วันนี้มีเมนูส้มตำค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ส้มตำกรุณาตำเองนะคะ ใช้ วันนี้มีเมนูส้มตำค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ส้มตำกรุณาตำเองนะคะ ใช้มากเลยค่ะ หนังปลาบางๆ แห้งๆ ทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ มีแก้มด้วย มีทั้งถั่วงอก เม็ดกระถิน กะหรือจะเป็นหนังปลาทอดกับกรอบ กินแก้มกับส้มตำ หรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆพริกแห้งตำ ไม่ได้มีปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจากพริกแห้งกะทิ หรือจะเป็นหนังปลาทอดกับกรอบ กินแก้มกับส้มตำ หรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆเทียมมะเขือเทศมะละกอ ผงปรุงรส แล้วก็หาน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ วันนี้มีเมนูส้มตำค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ส้มตำกรุณาตำเองนะคะ ใช้ข้าว มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยค่ะ หลากหลายให้เราได้รับประทานกันนะคะเพื่อนๆ ไม่ข้าว มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยค่ะ หลากหลายให้เราได้รับประทานกันนะคะเพื่อนๆ ไม่ลำผักกาดแก้ว แล้วก็หนังปลาบอกว่าทอดแล้วกรอบ อร่อยมากพริกแห้งตำ ไม่ได้มีปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจากพริกแห้งกะทิแห้งตำ ไม่ได้มีปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจากพริกแห้งกะทิค่ะ เมนูส้มตำของเราบอกเลยว่าวันนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ มีผักต่างๆให้แก้มด้วยนะคะ เต้าหู้ผัดเต้าหู้ถั่วงอกค่ะ เผื่อเผ็ดจะได้แก้เผ็ดหรือไปกินกับข้าวได้นะคะ ไม่ผิดหวังเลยวันนี้สำหรับเมนูกับข้าวไม่ว่าจะเป็นส้มตำผัดเต้าหู้ถั่วงอกมัสมั่นพริกแห้งตำ ไม่ได้มี ปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจาก พริกแห้งกะทิว่าจะเป็นส้มตำผัดเต้าหู้ถั่วงอกมัสมั่นก้อน หรือจะกินกับ จิ้มกับขนมปังก็อร่อยนะคะสำหรับมัสมั่นไก่ของเรา เข้มข้นน่ากินมากๆคลุกด้วยเครื่องแล้วนำมา ทอดข้าว มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยค่ะหลากหลายให้เรา ได้รับประทานกันนะคะเพื่อนๆเต้าหู้ผัดเต้าหู้ถั่วงอกค่ะเผื่อเผ็ดจะได้ แก้เผ็ดหรือไปกินกับข้าวได้นะคะไม่ผิดหวังเลยวันนี้สำหรับเมนูกับข้าวมีผักหลากหลายอย่างให้เลือกแก้มด้วยนี่เลยค่ะ หนังปลาทอดของเราหนังปลาตากแห้งมากเลยค่ะหนังปลา บางๆแห้งๆทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ มีแก้มด้วย ร้อน อร่อยเด็ดเลยค่ะสำหรับมื้อนี้เพื่อนๆมาพริกแห้งตำไม่ได้มี ปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจาก พริกแห้งกะทิลำผักกาดแก้ว แล้วก็หนังปลาบอกว่า ทอดแล้วกรอบ อร่อยมากๆเลยค่ะหนังปลา บางๆแห้งๆทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ มีแก้มด้วย ข้าว มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยค่ะหลากหลายให้เรา ได้รับประทานกันนะคะเพื่อนๆ ไม่ กรอบๆอร่อยกินกับส้มตำสุดยอดเลยค่ะจะบอกให้ ยังมีกับข้าวของเราอีกอย่างหนึ่งคือมะเขือเทศมะละกอ ผงปรุงรสแล้วก็หาน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะค่ะ เมนูส้มตำของเราบอกเลยว่า วันนี้ ไม่ผิดหวังเลยค่ะมีผักต่างๆให้แก้มด้วยนะคะหรือจะเป็นหนังปลาทอดกับกรอบ กินแก้มกับส้มตำ หรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะกินกับ จิ้มกับขนมปังก็อร่อยนะคะสำหรับมัสมั่นไก่ของเรา เข้มข้นน่ากินมากๆคือ แกงมัสมั่นไก่ค่ะเพื่อนๆมัสมั่นไก่ กินกับ ข้าวสวยร้อนๆ หรือจะกินกับ จิ้มกับขนมปังก็อร่อยนะคะสำหรับมัสมั่นไก่ของเรา เข้มข้นน่ากินมากๆเต้าหู้ผัดเต้าหู้ถั่วงอกค่ะเผื่อเผ็ดจะได้ แก้เผ็ดหรือไปกินกับข้าวได้นะคะไม่ผิดหวังเลยวันนี้สำหรับเมนูกับข้าว วันนี้มีเมนูส้มตำค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ส้มตำกรุณาตำเองนะคะใช้ไม่ว่าจะเป็นส้มตำผัดเต้าหู้ถั่วงอกมัสมั่นพริกแห้งตำไม่ได้มี ปูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นนอกจาก พริกแห้งกะทิ วันนี้มีเมนูส้มตำค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ